สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถมาแนะนำอีกแล้วนะคะ ซึ่งเหมาะสำหรับยุคเศรษฐกิจแบบนี้มากๆเลยนะคะ เป็นคันนี้เลยนะคะ Toyota New Yaris 1.2e นะคะ Active ค่ะ ปี 2018 เลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ คันนี้นะคะสวยมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ตัวรถเนี่ยราคาพิเศษเลยนะคะ เพียง 419,000 บาทเท่านั้นนะคะ สภาพโดยรวมคือสวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวหยกจะพาไปชมรอบๆคันกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับสีดำแบบนี้นะคะ ดูสวยงามดูหล่อดูดันกันแบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงขับหรือผู้ชายขับนะคะ ก็ดูเท่และหล่อกันเลยทีเดียวนะคะในส่วนของตัวด้านหน้าเนาะก็จะมาพร้อมกับเป็นตัวสเกิร์ตนะคะ สีดำตัดสีแดงแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าดูสวยงามมากๆเลยจริงๆนะคะ ในส่วนของห้องโดยสารนะคะ นี่นะคะตัวน็อตเดิมๆกันแบบนี้เลยนะคะ เราโชว์ให้คุณลูกค้าได้เห็นกันแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ตัวน็อตต่างๆเนาะในภายในห้องเครื่องนะคะ ก็ดูเดิมๆแบบนี้กันเลยนะคะ ในส่วนของตัวแผ่นกันความร้อนนะคะ ตัวนี้ไม่ยับไม่ยุ่ยกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็สติกเกอร์นะคะยังอยู่ครบเลยนะคะ ตัวเม็ดอาร์คนะคะ ก็นิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ ตามสไตล์ดูรถมือสองเลยนะคะ คือ จะนุ่มนิ่มนะคะ แสดงว่าตัวฝากระโปรงเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นไฟหน้า reflector แบบนี้นะคะแล้วก็ได้เป็นตัวไฟตัดหมอกนะคะ คู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานกันแบบนี้เลยเช่นกันนะคะ ในส่วนของตัวยางนะคะ ได้เป็นยางดันลอปนะคะ ปี 2020 เลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ตัวยางเนาะเรียกได้ว่าพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ มาพร้อมกับเป็นตัวแม็กนะคะอัลลอยขอบ 15 แบบนี้นะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ มีให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ทั้งสองด้านเลยมาพร้อมกับเป็นตัวไฟเลี้ยวด้านข้างในตัวมาแบบนี้เลยนะคะ ที่จะเปิดนะคะก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมภายในกันเลยนะคะ ว่าตัวTOYOTA New Yaris คันนี้นะคะ จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ สำหรับคันนี้นะคะหยกต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ารถเพิ่งจะเข้ามานะคะ แล้วก็เราหยิบมารีวิวให้คุณลูกค้าได้เห็นก่อนใครแน่นอนนะคะ สภาพโดยรวมนะคะสำหรับคันนี้คือสวยงามกันแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของผนังต่างๆนะคะ ก็เกลี้ยงๆกันแบบนี้ไปเลยนะคะ คุณลูกค้า มาดูกันที่ในส่วนของกระจกก่อนนะคะ ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าเนาะฝั่งคนขับ นะคะเป็นกระจกไฟฟ้า4 บานเลยนะคะ แต่ว่าจะเป็นกระจกออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มาพร้อมกับตัวระบบเซ็นทรัลล็อกมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยเนาะก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction แบบนี้นะคะ สามารถเพิ่ม volume ค่ะลด volume ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวไมล์เนาะจะอยู่แค่ 75,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ตัวนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมเลยนะคะ รับมาจากมือเจ้าของเก่าแบบนี้เลยนะคะ ตัวแอร์นะคะก็เย็นๆกันแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ ตัวหน้าจอต่างๆนะคะ ออปชันต่างๆค่ะ ตัวนี้คือสามารถใช้งานทุกอย่างได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็ตัวผนังเนี่ยก็เกลี้ยงๆกันแบบนี้เลยนะคะ ตัวเกียร์นะคะก็จะเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นรูชาร์จแบตมาให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่หาเป็นตัวยาริสอยู่นะคะ คือคันนี้นะคะขอฝากไว้เป็นอีกหนึ่งคันเนาะให้คุณลูกค้าพิจารณากันนะคะ มาพร้อมกับเป็นตัว การลื่นไถลการสะบัดแบบนี้มาให้ด้วยนะคะแล้วก็ได้เป็นตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนรอบคันกันไปเลยนะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ แบบนี้ทั้งคันเลยนะคะ สีดำค่ะ ถักกับตัวด้ายสีน้ำเงินนะคะ ตัดกันแบบลงตัวกันมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมภายในกันนะคะสำหรับด้านหลังเนาะตัวนี้จะเป็นรถอีโคคาร์ขนาดเล็กนะคะ แต่หยกคิดว่าก็สามารถ บรรจุคนก็ยังพอไปได้นะคะ คุณลูกค้าก็ด้านหลังก็นั่งอีก3ที่นั่งนะคะ ด้านหน้าอีก2ที่นั่งเนาะแล้วก็ด้านหลังนะคะ ตัวผนังต่างๆ ก็เกลี้ยงๆกันแบบนี้เลยนะคะ ตัวหัวน็อตต่างๆนะคะ ก็เดิมๆกันแบบนี้กันไปเลยนะคะ สำหรับตัวไฟด้านหลังนะคะ ก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่างที่หยกได้บอกไปเนาะลูกค้าเก่าใส่มาให้ทั้งสเกิร์ตหน้าแล้วก็สเกิร์ตหลังกันแบบนี้กันไปเลยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของด้านหลังเนี่ยก็เป็นรถเก๋งก็จริงนะคะ แต่หยกคิดว่าก็กว้างพอสมควรนะคะ ก็สามารถเก็บของบรรจุของนะคะ ได้เยอะพอสมควรนะคะ แล้วก็ชุด แม่แรงไม่ชุดแม่แรงแล้วก็ชุดที่เปลี่ยนยางอะไหล่ต่างๆนะคะ คุณลูกค้านี่นะคะ ยังอยู่ครบเลยนะคะ อุปกรณ์ต่างๆเนาะแล้วก็ตัว นี้นะคะคือจะเป็นแมนนวลนะคะสำหรับที่ปิดด้านหลังนะคะ แบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าตัวนี้ปิดได้นะแต่ว่าหยกไม่ได้ดึงให้สุดนะคะคุณลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดเนี่ยที่หาเป็นตัวยาริสอยู่นะคะ ต้องขอฝากสำหรับตัวคันนี้นะคะ ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเลยทางเราก็ยังมีอีกหลายคันเลยนะคะสำหรับตัวเจ้ายาริสนะคะ โดยรวมๆอยู่คิดว่าคันนี้คือสวยงามนะคะ แล้วก็สภาพโดยรวมก็คือยังดีอยู่นะคะ บุ๊กหนังสือต่างๆ ก็ยังอยู่ครบกันแบบนี้เลยนะคะ เป็นรถมือสองก็จริงนะคะ คุณลูกค้าแต่ว่าเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลใช้งานแบบดีมากๆเลยนะคะ ตัวรถค่ะก็ยังสภาพดีๆกันแบบนี้เลยนะคะ ถ้าถูกใจเนาะก็อย่ารอช้านะคะ แวะมาจับแวะมาจองนะคะ แวะมาชมกันได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆแบบนี้นะคะ เอาไว้ใช้งานกันนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถโทรสอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ 065 ค่ะ 549 5296 นะคะ กับเซลล์หยกนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ